Vera Cruz Amethyst นะครับ
อันนี้โอเค
จักระที่เกี่ยวข้องคือจักระหัวใจจักระตาที่3คือกลางหน้าผากเราจักระ7ของเราคือกลางกระหม่อมเราแล้วก็จักระ soul star soul star คือจักระที่8ที่เลย เหนือหัวเราไปประมาณฟุตหนึ่งนะครับ คือ เวลาเราเรียกจักระนี่มันจะมีหลายระบบเนาะระบบ7จักระกับระบบ12จักระ คำหนังสือเล่มที่ผมอ่านเนี่ยมันจะเป็นระบบ12จักระเล่มนี้นะ จริงๆหนังสือหินทุกเล่มน่ะมันจะออกแนวถ้าออกแนว metaphysics นะ metaphysics ก็คืออภิปรัชญามันจะเล่น12จักระนะครับ อ้าวด้านบำบัดรักษานะ Vera Cruz Amethyst เนี่ย เดี๋ยวผมพูดนอกหนังสือก่อนคุณสมบัติมันจะเด่นด้านจิตวิญญาณมากที่สุดนะ Vera Cruz Amethyst เนี่ย โดยเฉพาะเป็นหินแห่งการ ascension เป็นหินแห่งการเลื่อนระดับจิตขึ้น คือ เดี๋ยวนะ ใครไม่รู้จัก ascension บ้างวะเนี่ยน่าจะน้อยคนใหม่ๆผมไม่รู้ว่า background เขารู้จักเรื่องนี้หรือเปล่า ผมจะมาขออ่าน Vera Cruz Amethyst ให้ฟังต่อนะ Vera Cruz Amethyst เป็นหินที่หายากตัวหนึ่งปกติ amethyst มันจะเป็นผลึกเล็กๆที่เป็นโพรงๆลักษณะนี้เนาะนิดๆหน่อยๆมันจะไม่ค่อยมีแบบ เป็นแท่งขึ้นมาอย่างเงี้ยเหมือน clear quartz เนี่ยน้อยมากไม่มีเลยมีเวอร์ชันเนี้ยที่เป็นอย่างเงี้ย Vera Cruz Amethyst แล้วก็คุณสมบัติทางด้านจิตวิญญาณเขาจะเด่นมาก เขาจะ เป็นหินในการเลื่อนระดับขึ้นอย่างที่ผมบอกในยุคพลังงานใหม่นี้เข้ามาช่วยเพื่อเรื่องนี้โดยเฉพาะ
เป็นการ
Spiritual Development
ศูนย์ปัจจุบัน
เป็นหินที่ช่วยพัฒนาการทางจิต
ขายทองซื้อหิน
ยกระดับพลังงานทางจิตวิญญาณ ยกระดับพัฒนาการทางจิตวิญญาณของเราได้อย่างยอดเยี่ยมมาก แล้วก็ Dissolution Inspiration Dissolution Inspiration แปลว่าอย่างไร Link the Crown and Heart Chakra เป็นหินที่ช่วยเชื่อมหัวใจกับสมองก็เท่ากันมนุษย์ทุกวันเนี่ยใช้สมองเป็นหลักหัวใจคือความรักความเมตตาถ้าจะไม่มีต่อกันเลย อันนี้เขาจะไป connect ใช้สมองใช้เหตุผลด้วยใช้ความรักเป็นบาทฐานในการทำคิดพูดทำสิ่งต่างๆด้วย เป็นหินความดีงามมากเวลาโค้ดเนี่ย ยกระดับจิตเราโดยเฉพาะต่อไป Enhance Meditation ช่วยเรื่องสมาธิให้เราเข้าได้ง่ายขึ้นเข้าได้ลึกขึ้น เข้าได้สงบขึ้น แล้วก็ช่วย Astral Travel ช่วยการถอดจิต การถอดกายทิพย์ ไปในทิศต่างๆไปในมิติต่างๆไปเรียนรู้กับครูบาอาจารย์ในมิติสูงๆแล้วก็ ช่วยสกระตุ้นแรงบันดาลใจ ให้เรามีคนที่มีแรงบันดาลใจทางด้านนี้อ๋อ Dissolution of Ego เป็นหินที่ช่วยสลายอีโก้ของเราได้ด้วยอันนี้น่าสนใจมากเพราะตราบใดที่เรายังมีอีโก้แรงๆสูงๆอยู่การยกระดับขึ้นทางจิต เป็นไปไม่ได้ได้ยากมากอันนี้ช่วย dissolution of ego ช่วยสลายอีโก้บั่นทอนความแรงของอีโก้ลง ต่อไป Expand consciousness ทำให้ความตระหนักรู้ของเรา
โอ้ยแบบเนี้ย 20 เปอร์เซ็นต์
ขยายตัวมากขึ้น Awaken latent healing ability ช่วยปลุกกระตุ้นlatent แปลว่าอะไรวะ พรสวรรค์ที่ซ่อนเร้นอยู่ของเราที่แบกมาข้ามภพข้ามชาติมาให้ตื่นขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ผมถึงบอกไงว่า การอ่านใจคนได้การหยั่งรู้อดีตอนาคตอะไรก็ตามแต่จะกลับขึ้นมาจะค่อยๆกลับขึ้นมา โดยมีคริสตัลเหล่านี้แหละช่วย หนึ่งในนั้นก็คือ Vera Cruz Amethyst เพราะตัว ต่อให้ เป็น amethyst เวอร์ชันธรรมดาก็ช่วยด้านนี้อยู่แล้ว แต่ Vera Cruz ก็จะพิเศษตรงอะไรก็ไม่รู้แหละเขาถูกดีไซน์มาอย่างนั้น ต่อไป useful in grid for healing sacred space and healing the earth เอาไปทำคริสตัล grid จะช่วยในการบำบัดรักษาทั้งตัวเราเอง ทั้งบำบัดรักษาดาวเคราะห์โลกได้ดีมากๆ จะประมาณนั้น โอเคเขาเด่นด้าน spiritual ผมก็เลยอ่านเฉพาะ spiritual อีกสองด้านผมไม่ได้อ่านนะ เคยอ่านไปแล้ว ประมาณนี้